สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวย รัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ จะเป็นสูตร สอง ตัวล่างตรงนะครับเป็นสูตรเก่า ที่เข้ามาทั้งสองสูตรนะครับแต่ว่าอยู่คนละคู่กันนะครับสูตรนี้ หลักสิบนะครับ หลักสิบก็คือสูตรนี้นะครับที่เราลงไว้นะครับงวดที่แล้วนะครับ หลักสิบได้ ได้หก เจ็ดแปดนะครับหก เจ็ด แปด หลักหน่วยผิดนะครับหลักหน่วยผิดนะครับหลักสิบเข้ามานะครับ ที่เลขแปด แต่ว่าหลักหน่วยผิดนะครับ หลักหน่วยเดี๋ยวเอาสูตรใหม่นะครับสูตรที่เข้ามาเหมือนกันแต่อยู่คนละละคู่ละขั้วนะครับ หลักสิบเราจะมาตามต่อนะครับกับสูตรนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยที่เราจะมาตามนะครับกับสูตร หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือสูตรนี้นะครับของงวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับ หลักสิบ หลักสิบ ก็คือสูตรนี้นะครับหลักสิบที่เข้ามานะครับจากงวดที่แล้วหลักหน่วยผิดนะครับงวดนี้เราจะมาตามสูตรนี้เป็นตัวเลขสามตัวนะครับ และก็ หลักหน่วยนะครับที่ลงไว้สามสูตรนะครับ หลักหน่วยที่ลงไว้สามสูตร ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับสามสูตรแต่ว่าตัวที่เข้ามาคือเลขสองนะครับไม่ชนนะครับมีสูตรนี้เข้ามา เราก็จะมาตามนะครับกับสูตรนี้ตัวเลขสามตัวเหมือนกันจับคู่กันแล้วได้เก้าคู่ชุดนะครับงวดนี้ เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็ อย่างที่บอกนะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราไม่ทราบนะครับว่า ผลรางวัลจะออกอะไรนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ หลักสิบนะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หกงวดกับงวดที่ผ่านมานะครับ จากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามานะครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับ เพิ่มไปนะครับได้เลขเก้าแล้วก็เพิ่มไปอีกสองแต้มนะครับเก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาหลักสิบนะครับคือเลขเก้า งวดที่สองนะครับศูนย์บวกสามบวกสามได้หก หก เจ็ด แปดนะครับ ผลรางวัลที่ออกแปดสามนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง สอง สามผลรางวัลที่ออกสามแปดนะครับหลักสิบ คือเลขสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับได้เจ็ด แปด เก้าผลรางวัลที่ออกเก้า ห้า หลักสิบนะครับตัวที่เข้ามา คือเลขเก้า ศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับได้สี่ ห้า หกออกห้า เจ็ดนะครับหลักสิบ เลขห้าตัวที่เข้ามา แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์บวกแปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หก เจ็ด แปดนะครับออกแปด สอง วันนี้ลองจับคู่ให้ใหม่นะครับ ของงวดนี้สี่บวกสี่ตัวที่ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับได้เลขแปด เพิ่มไปนะครับเก้า ศูนย์ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักสิบล่างนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ตำแหน่งของสูตร ก็คือ หลักแสนนะครับหลักแสนมาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ หลักแสนบวกร้อยท้ายคอหนึ่งคูณด้วยสองหรือว่าบวกกันสองครั้งนะครับของสูตรหลักสิบนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามางวดนี้เราจะมาตามต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยสูตรนี้ สถิติก็เข้ามาเหมือนกันนะครับหกงวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวด สูตรนี้จะเข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับจากงวดที่ออกเจ็ด เก้า งวดที่ผ่านมา แปด สองนะครับแปด สองตัวที่เข้ามาหลักหน่วยนะครับคือ เลขสอง งวดต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ไปเลย ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับของสูตร หลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะครับสองตัวแรกหลักสิบบนก็คือเลข ห้านะครับ สิบบน คือเลขห้า หน่วยบน ก็เลขแปดนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าคอหนึ่งนะครับ ก็คือ เลขเจ็ด บวกด้วยร้อยท้ายคอหนึ่งคูณสองนะครับ หน่วยท้ายครั้งที่ หนึ่งคูณสอง หน่วยท้ายคอหนึ่งคูณสองนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่ แปด ห้าหลักหน่วยคือเลขห้า แล้วก็บวกกันสองครั้งนะครับคูณสอง ก็จะเป็นห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าอีกเป็นสามสิบนะครับได้เลขศูนย์ตัวแรก หนึ่ง สอง สี่ ได้เลขศูนย์เพิ่มไปตัวแรกหนึ่งนะครับ แล้วก็สาม เพราะว่า ตัวแรกบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับ บวกหนึ่งบวกสอง ได้ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ รวมกันแล้วได้สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสาม ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับหลักหน่วย ทีนี้เราลองมาจับคู่ดูนะครับ สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างสิบหก หลักสิบ แปดเก้าศูนย์ หลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สาม จับคู่กัน แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม ได้เก้าคู่ชุดนะครับ จับคู่กันได้เก้าคู่ชุด จะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ มันจะ เดินต่อหรือเปล่านะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ส่วนแต้มรวมนะครับ ผมยังไม่ได้ดูนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ แต้มรวม ยังไม่ได้ คำนวณว่ายังไงนะครับ เพราะว่า แต้มรวมของงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งธันวาคมนะครับ ภาพรวมหรือว่าตัวชนผิดนะครับ ผิด ชนกันที่หก เจ็ด สาม ห้า เก้านะครับ ผลรางวัลที่ออก แปด สอง รวมกันเป็นสิบนะครับ คือแต้มศูนย์นะครับที่เข้ามา ก็จะมีอยู่สองสูตรที่เข้านะครับสองสูตรที่เข้า สามสูตรผิดนะครับ มีอยู่สองสูตรนี้ที่เข้า แต่เป็นตัวเลขแบบ นับข้ามสามตัวทั้งสองสูตรนะครับ ถ้าเอามาชนกันก็ไม่รู้จะชนยังไง บางทีมันก็จะซ้ำกันทั้งหมดนะครับ ผมอาจจะ คิดสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรเลขเรียงนะครับ มาสลับสักหนึ่งสูตรนะครับ หาตัวชน แต่ยังไม่ได้คิดนะครับ ยังไม่ได้ดูนะครับ ต้องขออภัยก่อน ตอนนี้ยัง ยังยังไม่มีเวลานะครับ ยังยุ่งยุ่งอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้คิด เดี๋ยวค่อยเอามาตัดให้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวคิดคำนวณก็ เดี๋ยวค่อยเอามาตัดให้ทีหลังนะครับ เอาไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบตัวไหนคู่ไหนนะครับสำหรับสูตร สองสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ เป็น สองตัวล่างประจำงวดวันที่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมลองคิด คำนวณดูลอง วิเคราะห์ดูนะครับ มันก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งสองสูตร แล้วก็สูตรอื่นๆก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาเป็นตัวชนตัวเด่นนะครับ อันนี้บอกตรงๆนะครับ ยังยังยังไม่ได้ดูสูตร ยังไม่ได้ดูภาพรวม ยังไม่ได้ ดูจริงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมา วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับแต้มรวมด้วยแล้วก็เอาค่อยมาตัดดูนะครับ หรือท่านผู้ชมชอบคู่ไหนก็ลองไปติดติดไว้ อย่างคู่ เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่ง ก็จะไปตรงกับสูตรเลขบนนะครับ ก็อยากให้ติดติดคู่นี้ไว้ก่อนนะครับ คู่ เก้าหนึ่ง นะครับ คู่ เก้าหนึ่ง อาจจะมีลุ้นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับ คู่ เก้าหนึ่ง แต่แต้มรวมจะเป็นยังไงยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ลองติดคู่นี้ไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไปตรงกับสูตรเลขบน ที่เข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามช่องไว้แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไป ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ